พร้ากระเบนนะผมสำหรับคลิปนี้จะมาตัดตาไผ่และก็ไผ่บ้านนะครับผมให้ดูนะครับ นี่ครับตาไผ่นะฮะ ใหญ่ๆเลย นะครับ ง่ายๆนะครับผม ตัดง่ายๆ แล้วก็ตัดข้อไผ่นะครับผม ดูครับผมว่ามีดกระเบนดำตัวนี้นะครับผม ทนทานแข็งแรงจริงอย่างที่ผมพูดไหมนะครับ ดูครับผม นี่นะฮะ ตาไผ่ข้อไผ่ นะครับ ดูครับ นะครับผมฟันได้แบบนี้เลยนะครับ คมไม่มีบิ่น คมจริงครับผม นี่ นะฮะใครสนใจนะผมหนึ่งเล่ม390 บาท คุณภาพนะผม 100%นะครับผมไม่มีของปลอมนะครับผมแถมถุงมือให้หนึ่งคู่นะครับผมทุกออเดอร์นะครับผมจัดส่งฟรีนะครับผมเก็บเงินปลายทางนะครับผมใครสนใจนะครับผมกด1หรือพิมพ์สนใจใต้คลิปได้เลยนะผมขอบพระคุณครับ